สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้เมนูผักต้มจ้า ยายแก้วทำเมนูผักต้มอีกแล้วพี่น้อง กินอันนั้นหลายมันก็เวียนหัวจ้ะ หันมาเมนูผักต้มอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมา มากินข้าวนำกันเด้อจ้า แซ่บๆคือ อันนี้น้ำพริกปลาร้าจ้ะพี่น้องน้ำพริกปลาแดก ข่อยเป็นหลนแล้วน้ำปลาแดกข่อยหลนให้มันสุกจ้ะ พริกปลาแดก แล้วก็มีปลาทูนึ่งต้ม บ่เอาไปไปทอดบ่ได้จ้ะเป็นไขมัน แล้วก็มีผักอันนี้มีผักคะน้า อันนี้เป็นกะหล่ำจ้ะกะหล่ำต้ม แล้วก็กินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นู่นข้าวไรซ์เบอร์รี่แก้วยังไม่ทันได้ออก นี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเนี่ย มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมากินนำกันเด้อจ้ะ กินง่ายๆเมนูผักต้มจ้ะพี่น้อง กินง่ายๆเรียบๆง่ายๆจ้า เห็นบ่ น้ำพริกตาแดงสีแดงๆแป๊ดๆปัดๆเลย มาเด้อพี่น้องเอ๋ยมากินนำกันเด้อจ้า บ๊ายบาย